แต่ถ้ามีบุคคลที่จะต้องมาปิดไม่ให้น้องแม่น้องชมพู่ มาเจอเรา ก็ให้สังคมประชาชนตัดสิน ว่าถ้าคุณอัจฉริยะพูดจริง คุณอัจฉริยะเป็นคนยังไง
ทำอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้
ก็มันครบปียังครบเทอมยังอ่ะ ยังไม่ยังมันก็ไม่มีอะไรเลยว่าไปเองทั้งคุณว่าไปเองคุณเขียนเองนั่นน่ะ เอาก็ครบเทอมมันกี่ปีอ่ะ
ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง นะครับทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับว่าตอนนี้ นะครับมีการใช้กลยุทธ์นี้มาใช้แต่อย่างไรก็ตาม นะครับหัวใจสำคัญผ่านมา2ยกยังค้างอีก1ยก นะค้างอีก1ยกก็เดี๋ยวมาว่ากันนะมีประเด็นที่ต้องดำเนินเดินไป เตรียมพร้อมให้ดี งบประมาณวาระ2พุทธศักราช 2565 นะครับจะเตรียมอะไรก็เตรียมใครจะมีหมายจับอะไรก็รีบๆเอามานะครับเพราะไอ้พวกปากดีทั้งหลายเนี่ยนะครับยังมีคดีหมายจับคงค้างอยู่จำนวนมากนะทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาที่เอามาเป็นข่าวตอนนี้คดีน้องชมพู่ นะครับใครรับผิดชอบก็เร่งปฏิบัติการแล้วกันนะสำหรับผมผู้ชม ชมต่อไปฮะเรื่องนี้ยังไม่จบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นการโวยวายของลุงพลพลเอกประยุทธ์ก็มาตำหนิว่าทำไมเอาผู้ต้องหา นะครับอย่างลุงพล มาที่สภาผู้แทนราษฎร นะครับในขณะที่ตนเองนั้นกำลังอภิปรายเรื่องงบประมาณ500,000 ล้านบาท นะครับที่จะทำการกู้ยืมซึ่งสุดท้ายก็ผ่านสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อยซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็มาทำการลุ้น ด้วยตัวเอง ในขณะที่มีรายงานว่าพลเอกประวิตรก็ไม่ยืนยันนะว่าตัวเองนั้นจะรัฐบาลนั้นจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ต่อมาพลเอกประวิตรก็มายืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ ครบเทอมอย่างแน่นอน นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนหน้าแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
ฝากสื่อมวลชนนะครับส่งไปถึงแม่น้องชมพู่นะครับ อย่าให้คนใดคนหนึ่ง ไปปิดช่องทางที่ ช่องทางและโอกาสที่จะมีคนมาช่วยเรื่องความยุติธรรม นะครับ เราพร้อมที่จะเข้าไปอีกช่องทางหนึ่ง แต่ถ้ามีบุคคลที่จะต้องมาปิดไม่ให้แม่น้องชมพู่ มาเจอเรา ก็ให้สังคมประชาชนตัดสิน ว่าถ้าคุณอัจฉริยะพูดจริง คุณอัจฉริยะเป็นคนยังไงนะ
พี่สิระคะนิดนึงเราจะไปหาแม่น้องชมพู่ทำไม
เราสัญญาไว้ ทำไมคุณลุงพลถึงมาหาผม ไปดูเทปได้เลยผมสัญญากับลุงพล สัญญากับแม่น้องชมพู่ วันที่เราไปที่กกอก
สำหรับตัวลุงพลเองนะครับ ก็ อยากจะ แสดงความในใจนะครับ เรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็ ตัวลุงพลเองนะครับ ก็ยินดีนะครับ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ เพื่อที่จะเป็นบรรทัดฐานอย่างที่ผม ได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ก็ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ต้องการความยุติธรรมและก็เสมอภาคกันครับ
ลุงพลครับมันมีบางส่วนที่อาจจะมองว่าเราบางทีศาลยังไม่ตัดสินแต่เขามองว่าเราเป็นคนร้ายไปแล้ว มีอะไรอยากทำความเข้าใจเขาบ้างไหมครับ
อันนี้ผมอยากจะเรียนว่านะครับการดูสื่อนะครับ ต้องดูอย่างรอบคอบนะครับ
ชี้แจงไปแล้ว ก็ไม่ฟัง นะผมก็อยากจะกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชน ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ว่าอะไรที่เราตอบไปแล้วและอะไรที่ ท่านสสบางท่านพูดออกมามันใช่ข้อเท็จจริงหรือไม่ผมฝากกราบพี่น้องประชาชนผมคิดว่า อย่าดูถูกประชาชนนะครับวันนี้รับรู้รับทราบเยอะพอสมควรแล้ว นะจากอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับผมก็คงเกริ่นไว้ได้เท่านี้ก่อนนะครับ ในกรณีโรคระบาดเนี่ย ท่านก็พูดมาว่ามีระยะ1ระยะ2ระยะ3ผมถามว่าวันเนี้ยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดจะจบเมื่อไหร่ มันจะจบได้ไหม ก็ไม่มีใครตอบได้ รัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมไหมก็ต้องเตรียม งบประมาณภาครัฐมีไหมการจัดเก็บไว้ได้เพียงพอไหมก็ไม่พอ การบริหารจัดการในการเงินงบเงินกู้1 ล้านล้านถ้าใครเคยไปรัฐบาลเนี่ยก็จะรู้ว่ามันยากง่ายแค่ไหนในการที่จะเบิกจ่ายอย่างที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้ว แต่ก็พยายามเร่งอย่างเต็มที่ ไม่ใช่อนุมัติเข้าครม.แล้ววันรุ่งขึ้นเบิก มะรืนจ่ายมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างอีกเท่าไหร่ ท่านไม่เคยทำหรือไง มันแสดงว่าแต่ก่อนที่ท่านไม่ต้องทำสิไม่เร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จำเป็นต้องพูดลักษณะนี้บ้างให้ท่านเข้าใจว่ารัฐบาลไม่ได้ทำอะไรด้วยความ ไม่ละเอียดรอบคอบ ผมก็ไม่โง่กู้ถึง 60% โดยที่มันผิดกฎหมายหรอกเรื่องระบบสาธารณสุขจ่ายเงินไปทั้งหมด 444,479 ล้านบาททั้งค่าวัคซีนด้วยอะไรด้วยค่าวัคซีนไม่ต้องกลัวหรอกมันจะตั้งไว้ที่ไหนก็แล้วแต่รัฐบาลหาให้ได้เสมอ ผมยืนยันอย่าตามจับจ้องแต่เฉพาะไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยที่ว่าดูทีวีดูโทรทัศน์ดูข่าวดูตรงไหนเขายืนยันแล้วว่ามีประสิทธิผลประสิทธิภาพเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์60 70 80 90แล้วก็ฉีดกี่ล้านโดสแล้วในประเทศในทั่วโลกเนี่ยจะยี่ห้ออะไรก็ไม่สำคัญหรอกครับถ้ารัฐบาลโดยอย.สธ.เป็นผู้รับรองมาตรฐานผมทนอย่างที่สุดแล้วล่ะนะทุกท่านก็รู้นิสัยผมอยู่ผมเคารพท่านให้เกียรติท่าน แต่การให้เกียรติ ผมให้เกียรติท่านผมให้เสมอ ท่านรู้จักการให้เกียรติคนอื่นบ้าง เมื่อเช้าเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี้ก็มีโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กด่านายกไล่นายกออกสักทีออกไปสักทีเนี่ย มันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน ผมเลยไม่รู้ ทำอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้
ก็มันครบปียังครบเทอมยังอ่ะ ยังไม่ยังมันก็ไม่มีอะไรเลยว่าไปเองทั้งคุณว่าไปเองคุณเขียนเองนั่นน่ะ เอาก็ครบเทอมมันกี่ปีอ่ะ ก็ครบเทอมก็กี่ว่า ไม่มีเลย คุณเขียนเองเท่านั้นน่ะ เอามันไอ้เรื่องนี้เรื่องประชุมพรรคนี่มันเลื่อนมานัดงานแล้วเกี่ยวกับเรื่องของจะต้องชี้แจงให้กกต.ทราบเรื่องงบดุลประจำปีอ่ะเพราะว่าเราเลื่อนมาตลอดเลยนี่ก็ยังไม่มีวันที่จะประชุมเลยมันแหละ ไม่มีอะไรออกมาบ้างมีคุณพูดกันเองนั่นน่ะ
ท่านคะแสดงว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบเทอม4 ปีเลยใช่ไหมคะ
ก็มีรู้ก็มันครบเทอมมันเท่านั้นใช่ไหม ครบเทอมมันเท่าไหร่ ครบเทอมก็4 ปี
คือท่านรองคะในฐานะที่เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมีความมั่นใจไหมคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะอยู่ครบเทอมโดยที่ไม่มีการยุบสภามาก่อนนะคะ
ดังนั้นการข้างหน้าผม คิดคนเดียวไม่ได้หรอกต้องคิดกันหลายๆพรรคนะหลายๆคนนะ ว่ามันมีความเหมาะสมขนาดไหน สถานการณ์มันยังไง
ท่านรองมีนโยบายหรือว่าแนวคิดในการสร้างพรรคพลังประชารัฐให้เข้มแข็งยังไงบ้างไหมคะอย่างเช่นการดูดสสการ
ตอนนี้เข้มแข็งไหมล่ะไม่มีไม่เรื่องไปดูเดินใครเขาเป็นคนคิดเองนั้นน่ะคุณคิดไปเองนั้นน่ะ
ท่านรองคะ ข่าวคราวในการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีบางส่วนที่จะต้องมีการปรับเรื่องตรงนี้เนี่ยได้พร้อมหรือยังคะที่จะมีการปรับ
เป็นเรื่องของพรรค เป็นเรื่องของพรรคนะ ผมจะมาบอกอะไรก็คนก็ไม่อยากรู้ก็เยอะเป็นเรื่องของพรรคพรรคดำเนินการเอง
แต่พรรคนี้เป็นพรรคใหญ่หลายคนก็จับตามองนะคะเป็นพรรคสำคัญเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลนะคะ
เอาก็เป็นเรื่องของพรรคที่จะต้องคุยกันระหว่างสมาชิกพรรคว่าจะเอายังไงนะครับไม่ใช่ผมคนเดียว นะ เอาว่าอะไร ว่าอะไร
เพิ่มเติมไหมคะ บัตรแทนกันไหมคะเพราะว่าปปชชี้มูลคุณปู่เป็นบุคคลร้าย
อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของเขาจะต้องดำเนินการไปตามข้อมูลที่เขามีอยู่นะ ว่าไป
วัน
ไม่มีอะไรนะ
นี้มีอะไรกังวลไหมคะ
ไม่มีก็เห็นหน้าผมเนี่ยเป็นไงกังวลไหม
เป็นห่วงน้องชายไหมคะช่วงนี้อารมณ์ เป็นไงลีลาท่านนายกในสภาเมื่อคืนดูแบบว่าดูเดือด
ก็ฟังจากดูคนคุณก็ดูว่าเขาวิจารณ์ยังไงอ่ะ
กระบวนการวิเคราะห์นะครับก็คงเห็นกันแล้วนะครับว่าจู่ๆลุงพลเข้าไปฝ่ายค้านนะครับอนุสรณ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เอามาเปรียบเทียบว่าทีราษฎรเนี่ย ไปชุมนุมนะไปสภาก็เอาเจ้าที่ตำรวจเอาหน่วยสลายการชุมนุมมาสลายการชุมนุมทีลุงพลไปโอ้มีการมารับอย่างดีนั่งรถกอล์ฟ นะครับมุ่งหน้า เข้าไปพบสิระไปกอดสิระอีกไปใส่ผ้าขาวม้า นะครับให้กับสิระ เป็นเรื่องเป็นราว นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านอกจากจะทำแบบนี้แล้ว นะครับก็มีสส ของฝั่งรัฐบาลไปนั่งกินข้าวกับลุงพลนะปรากฏว่าประวินกลุ่มขบวนการล้มเจ้าก็เอาเรื่องนี้มาแฉ นะครับในขณะที่พลเอกประวิตรก็บอกว่าตอนนี้ จะเรียก นะครับสิระเข้ามาคุยในขณะต่อมาสิระก็บอกว่าได้คุยกับผู้ใหญ่และผู้ใหญ่เข้าใจ นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับตกลงเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะมันเกิดอะไรขึ้นและสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเป็นคำถามแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจากสื่อมวลชนนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกลบข่าวงบประมาณ5 แสนล้านบาทนะครับเพื่อทำการกู้ยืม นะครับมันจะเป็นอย่างไงความจริงจะเป็นอย่างว่าหรือเปล่าถูกตั้งคำถามอย่างมากในเชิงงานสังเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับ และก็เปรียบเทียบให้หุ้นส่วนเห็นว่าในกรณีหวย30 ล้านที่ผ่านมาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของนาฬิกาของพลเอกประวิตรนะเรื่องของลุงพล นะครับผมก็เรียนไว้แล้วนะครับที่มีการออกหมายจับลุงพลนะก็มีการอภิปรายแล้วก็ลงมติ นะครับวาระที่1นะครับงบประมาณพุทธศักราช 2565 และต่อมาผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับบอกว่าที่สำคัญก็คือว่ากลยุทธ์นี้จะถูกกลับมาใช้อีกครั้ง นะครับเรื่องงบประมาณ5 แสนล้านบาท นะครับสื่อก็เริ่มจับกันได้แล้วเฮ้ยนี่มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองนี่หว่า นะครับก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างสื่อโทรทัศน์ต่างๆก็เอาไปพูดกันว่าตกลงไปไปมาๆเนี่ย เรื่องนี้ นะครับมันเป็นเรื่องของการกลบข่าวหรือเปล่านะพลเอกประยุทธ์มาก็ใช้ได้เลยนะก็ออกมาบอกว่าไม่เหมาะสมเอาลุงพลเข้ามาในสภาได้ไง สิระถูกตำหนิ นะขึ้นมานะครับก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองแหละนะผมไม่อธิบายเพิ่มเติมหุ้นส่วนดูตาก็รู้ใจนะ อ่ะโอเค จบหรือยัง จบหรือยังเรื่องของกลยุทธ์การกลบข่าวซึ่งเป็นกลยุทธ์พื้นฐานทางการเมืองเนี่ยจบหรือยังยังไม่จบนะยังต้องมีอีกยกหนึ่งนะ ยังต้องมีอีกยกหนึ่งยกอะไรอีกอะนะฮะคุณส่วนทราบไหมฮะถ้า งบประมาณพุทธศักราช 2565 ไม่ผ่านวาระที่1และงบประมาณ 500,000 ล้านไม่ผ่านปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไร ยุบสภา ไม่ต้องแปลกใจพลเอกประยุทธ์ต้องไปลุ้น นะฮะเพราะพลาดคราวนี้ก็ยุบสภาผู้แทนราษฎรที่ทำมาทั้งหมดก็เจ๊งหมด นะครับสิ่งที่สิระทำก็จะทำโดยคำสั่งของใครก็คิดเอาเองแล้วกันนะแต่สิ่งที่ตามมาตอนนี้ นะครับก็คงทำให้พวกเราเห็นอะไรมากขึ้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง นะครับทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับว่าตอนนี้ นะครับมีการใช้กลยุทธ์นี้มาใช้แต่อย่างไรก็ตาม นะครับหัวใจสำคัญผ่านมา2ยกยังค้างอีก1ยก นะค้างอีก1ยกก็เดี๋ยวมาว่ากันนะมีประเด็นที่ต้องดำเนินเดินไป เตรียมพร้อมให้ดี งบประมาณวาระ2พุทธศักราช 2565 นะครับจะเตรียมอะไรก็เตรียมใครจะมีหมายจับอะไรก็รีบๆเอามานะครับเพราะไอ้พวกปากดีทั้งหลายเนี่ยนะครับยังมีคดีหมายจับคงค้างอยู่จำนวนมากนะทั้งสองฝ่ายอะทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาที่เอามาเป็นข่าวตอนนี้คดีน้องชมพู่ นะครับใครรับผิดชอบก็เร่งปฏิบัติการแล้วกันนะสำหรับผมผู้ชม ชมต่อไปฮะเรื่องนี้ยังไม่จบส่วนรัฐบาลจะอยู่ครบวาระอย่างที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพูดหรือไม่มันต้องผ่านนะครับวาระ2งบประมาณวาระ2ให้แล้วเสร็จก่อนถ้าผ่านได้รัฐบาลก็มีสิทธิ์อยู่ต่อแต่มันต้องมีอีก2ก๊อกที่ต้องดำเนินการแต่ถ้าผ่านไม่ได้ นะครับโอกาสที่รัฐบาลจะต้องยุบสภาก่อนครบวาระมีความเป็นไปได้สูงมาก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ลูกหลานของพวกเรา กำลังเติบโตท่ามกลางกระแสสังคมวัตถุนิยมต่างๆเหล่านี้ สังคมที่มีแต่ความรีบเร่ง
ภาพคนร้ายสวมใส่กางเกงยีนสวมรองเท้าผ้าใบหมวกแก๊ปใส่หน้ากากอนามัย
วุ่นวาย แก่งแย่ง และไม่พบกับความสงบ จนบางครั้งพวกเราคงหลงลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความสุขกันอย่างไร และอาจจะลืมคิดไปว่าที่เราเป็นอยู่นี้มันดีอยู่แล้ว มีบางคนที่อิจฉาคนไทย ที่เรามีอาหารที่อร่อย มีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆมากมาย มีคนไทยที่น่ารักและใจดี
I love it. It's very nice. It's very safe and I feel very comfortable. We've had a lovely time.
I really like the culture. I just love Thailand. I fell in love in Thailand.
และที่สำคัญ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักและห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ พระองค์ท่านทรงอยากเห็นคนไทยมีความสุข ความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง
อยู่อย่างพอเพี
นั่นคือความสุขที่ยั่งยืน
ยง ใกล้ตัวความสุขยังมี
อย่างแท้จริง
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้น
และเราโชคดีที่มีจิตอาสา 904 เป็นผู้น้อมนำพระราชปณิธานนั้น
เราภาคภูมิใจ
ไปสู่คนไทย
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูเชิดสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่ เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูเชิดสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน